ไปกันเถอะวะ ออย ผมจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะ คืนนี้ผมอาจจะไม่กลับบ้าน
ค่ะ
ไป ชาติ เราไปไหนกันดีวะ
อืมไปนั่งชิวๆก่อนก็ได้ จากนั้นค่อยไปต่อผับกัน
ก็ดีเหมือนกัน
เออ ว่าแต่ เมียมึงเป็นไรวะ ปกติไม่เห็นปล่อยมึงออกมาง่ายๆแบบนี้นี่หว่า
นั่นน่ะสิ
นายคะ คุณช่วยส่งฉันไปซื้อของหน่อยได้ไหมคะ
ไปเองดิ ไม่มีขาหรือไง น่ารำคาญ ช่างมันเถอะไปกันดีกว่า นี่คุณ ไม่ต้องรอผมกินข้าวนะ เดี๋ยวผมจะออกไปกินข้าวกับเพื่อน อ๋อ อีกอย่าง แฟนเก่าผมก็จะมาด้วย
ได้ค่ะ ยังไงก็กินเยอะๆนะ
นี่ คุณไม่โกรธผมเหรอ
ฉันจะโกรธคุณเรื่องอะไรคะ
ก็เรื่องที่แฟนเก่าผมมาไง
ฉันไม่โกรธคุณหรอกค่ะ ฉันเชื่อใจคุณ
แต่นี่มัน
นี่คุณมีเมียแล้วนะ ทำไมคุณถึงคุยกับผู้หญิงคนอื่นอีกอะ
ใครบอกให้คุณมายุ่งกับมือถือของผมไหม เธอเป็นคนทักผมมาเอง ผมไม่ได้คุยกับเธอสักหน่อย ออย ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยสบาย
หรอคะ นี่ค่ะยา นี่น้ำ
เดี๋ยวก่อนสิคุณ
มีอะไรเหรอคะ
ถ้าผมป่วยตายจริงๆขึ้นมา คุณจะไม่สนใจผมเลยใช่ไหม ขอถามอะไรหน่อยเถอะ ทำไมคุณถึงเย็นชากับผมแบบนี้อ่ะ
ฉันเหรอที่เย็นชากับคุณ คุณต่างหากที่เย็นชากับฉัน ฮัลโหลคุณ ฉันปวดท้องมากเลยอ่ะ คุณกลับบ้านพาฉันไปหาหมอหน่อยได้ไหมคะ
ใครโทรมาเหรอคะ
อ๋อ ไม่มีอะไร สงสัยคงจะโทรผิดอ่ะ
ค่ะ
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
วันที่ฉันสนใจคุณ วันที่ฉันเป็นห่วงคุณ คุณกลับมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ แต่พอวันนี้ ฉันไม่สนใจอะไรคุณ ฉันปล่อยวาง ฉันเฉยชา คุณกลับไม่พอใจอีก นี่คุณต้องการอะไรจากฉันกันแน่
อ๋อ งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาทั้งหมด คุณแซงทำเป็นดีกับผมใช่ไหม
คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ที่ฉันทำดีกับคุณ ไม่ใช่เพราะว่าคุณเป็นคนดีหรอกนะ แต่ที่ฉันทำดีกับคุณ ก็เพราะว่าฉันหวัง หวังว่าวันหนึ่งคุณจะทำดีกับฉันบ้าง แต่ที่ผ่านมา มันทำให้ฉันรู้แล้วว่า สิ่งที่ฉันทำมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรกับคุณหรอก มันเป็นเพียงแค่ความฝันลมๆแล้งๆก็เท่านั้นเอง
ออย
ฉันไม่มีแรงที่จะทำดีกับคุณอีกต่อไปแล้วค่ะ เราจบกันแค่นี้เถอะ